ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ครับ ผมแดนOTOKOนะครับ
ะ
วันนี้เราจะมารีวิวแกะกล่อง แอร์ 9000 BTU ตัวนี้กันนะครับ
ตัวแบรนด์ใหม่ของเราเลย
ครับว่ามีอะไรดีอยู่ข้างใน
ได้ค่ะ เดี๋ยวจะแกะทุกชิ้นส่วนแล้วก็ตอบทุกคำถามนะคะที่ทางทีมงานช่างหรือผู้ที่สงสัยนะคะ
ใช่
เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะ
ค่ะและนี่นะคะ
นี
หน้าตาแบ่รนด์OTOKOนะคะแอร์ 9,000 BTU หน้าตาดูดีทันสมัยมากๆโอ้โห
เป็นยังไงบ้างคะ ตัวเล็กกระทัดรัดนะคะสำหรับ 9,000 BTU ตัวนี้ในแบรนด์OTOKOเนาะแล้วก็มีได้ฉลากประหยัดไฟเบอร์ 5 ด้วยค่ะ
อ่า
เดี๋ยวตามมาดูนะครับว่าจะมีอะไรอยู่ข้างในครับแรกนะครับเราก็เปิดฝาก็จะพบกับกรองฟิลเตอร์ก็ระยะทำความสะอาดก็ประมาณ
อืม
1 อาทิตย์ครั้งหนึ่งถอดมาล้างนะครับ
อืม
เดี๋ยวเราก็มายกบานหน้าขึ้นนะครับ ก็จะไขสกรูตรงนี้ก่อนนะเพื่อที่จะถอดซ็อกเก็ตหน้าจอ display ออกนะครับ
อืม
เรารับประกันเท่าไหร่คะพี่แดน
ตัวแผงคอยเย็นนะครับ กับแผงคอยร้อนเรารับประกันถึง 3 ปีเลยครับ
โอ้โห
ถ้ารั่วนะครับ
อ๋อ
ครับถอดบานสวิงแล้วเราก็ยกตัว หน้ากากขึ้นนะครับ
โอเค
ครับ
อืม
ค่ะและนี่คือหน้าตาของแอร์ของเรา 9,000 BTU นะคะ ตอนนี้เราได้แกะออกมาแล้วเป็นยังไงกันบ้าง
โอ้โหไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะ
เพียวๆเลยนะคะ พี่แดนเดี๋ยวแนะนำทีละอันได้ไหมคะว่าแต่ละอันมีอะไรแล้วเป็นยังไงบ้าง
ได้ครับ เริ่มจากตัวเล็กๆก่อนเลย ตัวนี้ก็จะเป็นตัววัดอุณหภูมิภายในห้องนะครับ
อ๋อ
อ๋อตัวจับอุณหภูมิภายในห้องค่ะอะไรอีก
ครับผม แล้วก็จะมีตัวนี้
ค่ะ
ครับ เป็นตัววัดอุณหภูมิความเย็นท่อทองแดงนะครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นชุดบอร์ด control นะครับ
บอร์ด control ค่ะ
ครับผม แล้วก็มาดูที่ตัวคอยล์ฟินตัวนี้ แนะนำเลย
โกฟินแอบได้ยินมาอยู่ว่าเขาช่วยในเรื่องของความทนทานทุกสภาพอากาศเลยจริงไหมคะพี่แดน
อืม
จริงครับ ตัวนี้ก็จะทนพวกน้ำกร่อยน้ำทะเลครับเพราะเราเคลือบ
อืม
อืม
ทั้งตัวคอยล์ร้อนและคอยล์เย็นนะครับ
อ๋อ
โอ้โ
ครับผม
จริงเหรอคะ
ห
ตัวนี้รับประกันถึง 3 ปีครับ
ค่ะและนี่ก็เป็นชิ้นส่วนของตัว แอร์ 9,000 BTU ที่พี่แดนนะคะได้รื้อออกมาให้เราดูวันนี้นะคะเป็นยังไงกันบ้างคะหวังว่าทางช่างแล้วก็ทางลูกค้านะคะจะได้รับความรู้
อ่า ผู้ซื้ออ่าใช
ค่ะจากอันนี้ไปไว้เจอกัน
่
EP หน้ากับ Compressor Air นะคะกับช่างแดน่เช่นเคยและ
ใช
ครับผม
เมย์กับกีนะคะวันนี้ขอไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ